นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิริวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรม มาสัญจรยังวัดทับพริก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งมีท่านพระอธิการพรชัยประสันโน เป็นเจ้าวาดวัดทับพริก ท่านผู้ชมครับ วัดทับพริกนั้นเป็นวัดที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบของศาสนานั้นนะครับ ก็คือมีพระศาสดา มีพระไตรปิฎกนะครับ มีเสนาสนะต่างๆ อุโบสถก็เป็น เขต สีมาซึ่งพระสงฆ์ท่านจะทำสังฆกรรมนอกจากนั้นครับท่านผู้ชมวัดทับพริกนั้นมีพุทธรูปเก่าแก่ก็คือพระมหากัจจยนะนะครับซึ่งรอดพ้นจากการถูกไฟไหม้นะครับมีเถรานุภาพนะครับมีปาฏิหาริย์พุทธศาสนิกชนก็มาเคารพสักการะบูชากันอย่างเนืองแน่นนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจของวัดทับพริกตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันขอเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะวันนี้อาตมาภาพ ได้มานั่งอยู่ที่วัดทับพริก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่มาตรงนี้มานั่งอยู่นี้ก็มานั่งอยู่กับท่านพระอาจารย์พรชัย ประสันโน เจ้าวาดวัดทับพริก การที่ได้มานั่งตรงนี้เพราะมีเรื่องเล่ามีความเป็นมาก็คือว่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอาตมาได้จัดโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็ได้หาสถานที่เดินทางการปฏิบัติธุดงควัตรนำพาเณรเดินธุดงควัตร เพื่อจะมาฝึก การปฏิบัติธรรมเดินทางประกาศพระศาสนานำพาการปฏิบัติของสามเณรให้เกิดความฝึกความอดทน ก็ได้มาที่วัดทับพริกซึ่งวัดทับพริกนี้มี ความเป็นมาสมัยก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประสาทพัฒนกิจ นะหลวงพ่อฝ้าย นะ ท่านได้เคยมาที่นี่นะมา ให้ขวัญกำลังใจกับทาง รั้วของชาติโดยมาแจกเหรียญพิทักษ์ชายแดน นะสมัยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบถึงยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่โดยประมาณ นะก็ในช่วงนั้นเกิดสงคราม ข้างรั้วชายแดน เขมรมีการรบรากัน นั้นอาตมามาก็เพื่อที่พาเณรมาปฏิบัติ ก็ได้มาพบสถานที่นี้รู้ประวัติ ของ วัดนี้ว่า เป็นสถานที่ที่เกิดภัยสงครามเกิดไฟไหม้วัด แล้วก็มาคุยติดต่อกับท่านท่านเจ้าวาดท่านก็บอกว่า วัดนี้มี สิ่งที่เหลือจากไฟไหม้ ในตอนที่เกิดสงครามในกรณีหลวงพ่อ สังฆจายซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ศรัทธาของญาติโยม ที่เหลืออยู่องค์เดียว จึงได้เอามาตั้งประดิษฐานไว้ณที่นี้ที่อยู่ข้างหลังอาตมานี้เพื่อให้ญาติโยมนั้นมากราบไหว้บูชา ท่านเจ้าวาดได้เล่าให้ฟัง ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อ เพราะว่า ญาติโยมถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวของญาติโยมที่ต้องมากราบไหว้ นั่นก็เจริญพรนะโยมเนาะ มาโอกาสที่จะมาที่วัดก็มากราบไหว้ขอพรได้ เป็นพระเก่าแก่ อายุหลายปีแล้ว ที่รอดพ้นจากการถูก ไฟไหม้ และเอาประดิษฐานไว้เหมือนหัวใจของวัดทีเดียว นะที่วัดทับพริกของเรานี้ นะแต่อาตมาได้พาเณรมาเดินธุดงค์มากราบมาไหว้แล้วก็พาเณรไปนอนปรากฏที่ป่า ป่าตรงนั้นก็ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าเป็นที่ฝัง เป็นที่นอนตายเกลื่อนกลาดของผู้ที่ประสบภัยสงคราม
ครับ
วัดนี้แต่ก่อนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ฝั่งถนนฝั่งโน้นกับจุดเช็ดในข้างคลองฝั่งโน้นครับ
อยู่ฝั่งโน้นชื่อวัดอะไร
ครับ วัดสระปทุมครับ
วัดสะปทุม
ครับ
ที่ทราบเคยหลวงพ่อท่านบอกว่า วัดนี้ตอนสงครามเนี่ยถูกไฟไหม้ฮะ
มันสาเหตุจากว่ามีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยจับเฉลยได้ก็ไม่คิดว่าทางน้องเจนมันติดตามอย่างเร็วอ่ะบุกเข้ามาเลย มาแย่งเฉลยกลับ เสร็จแล้วก็เกิดต่อสู้กัน ก็เผาเป็นศาลาเป็นแบบเป็นศาลาคล้ายๆศาลาครับ
เผาวัดอย่างนั้นน่ะ
ก็เผาวัด
เป็นว่าวัดนี้สมัยหลวงพ่อฝ้ายมา แจกแดนพิทักษ์ชายแดนแล้วเกิดมีการ ถูกอัคคีภัย ในทางสงครามไหม้ จึงได้ย้ายวัดมาไว้ที่นี่
ครับย้ายมาฝั่งนี้
ครับ ย้ายวัดมาที่นี่มาสร้างตรงนี้แต่แต่สมัยนั้นนะหลวงพ่อหลวงพ่อฝ้ายที่จะ ตอนที่นั้นจะจะสร้างโบสถ์วัดมะทายสร้างประมาณ เริ่มสร้างมันปีปี ปีหนึ่ง
อืมของ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอะไรประมาณนี้แหละแล้วสร้างมาได้ในระดับหนึ่งแล้วท่านก็ต้องพักเรื่องการสร้างโบสถ์ไว้เพื่อจะมาให้ขวัญกำลังใจกับทหารที่นี่
ครับ
เอาอาหารข้าวสารอาหารแห้งมาแจกพาเอาเอาเอาข้าวสารมาแจกทหารตำน้ำพริกทำอะไรมาแจก นะมาให้ให้กำลังใจแล้วก็มาแจกเหรียญพิทักษ์ชายแดน
ครับ
พาพระมาก็จะมีพระครูบาอาจารย์ก็มีหลวงพ่อสมหมาย แต่ก่อนเป็นหลวงพ่อสมหมายของวัดบเวน วัดบเวนเนี่ย อดีตเจ้าวาดคุมก่อนก่อนจะเป็นหลวงพ่อสมจริง นะดังนั้นหลวงพ่อจะพา พระทางจันทบุรีเนี่ยมาแจกเหรียญมาแจกของพาญาติโยมมาแจกของเอาอาหารข้าวสารอาหารแห้งมาแจก
ผมก็มามาเจอท่านท่านก็จำได้ว่าผมเอาผ้าป่าไปทอด
ครับ
ท่านจำได้ ท่านก็บอกอ่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ อยู่ตรงไหนครับบอกผมอยู่โน่นครับห้วยไคล้นะงั้น
อ่า
ก็บอกท่านงั้น
ครับ
ท่านบอกแล้วมากี่คนบอกผมมาคนเดียวครับ มา ดูเหตุการณ์นะ ก็จังหวะว่าทางฝ่าย
ครับ
อำเภอวัฒนานคร เขาก็เลยส่งผมมา ให้มา คอย ปลดอาวุธเขมร
อ่า
ตอนนี้เขมรมันไม่ข้ามที่นี่ไปข้ามเขาสารพีโน่น
อ่า
เลยนายอำเภอก็ ให้ผมย้ายไปปลดอาวุธอยู่โน่น
ครับ
โอ้โหอาจารย์เขมรก็มา วัตพายอาวุธมามันเขาเขาดีนะ
อืม
มาถึงเขาก็ปลดวางปลดวางหมดทุกคนเขาไม่มีขัดขืนเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บางผู้หญิงก็ข้าวก็ เขาทำเป็นถุงขนาดเนี้ยยาวเยอะ
อ่า
เอาข้าวสารใส่มาแล้วก็ คล้องคอมาแบบไอ้ คล้ายๆงูคล้องคอเนี่ย มามากพอ ปืนใหญ่ลงทีก็พากันหมอบราบ
เนี่ยอ่า
วิธีการตอนนั้นน่าเสียวมากครับ
ครับ
ถ้าผมไม่เคยผ่านประสบการณ์พวกนี้มาก่อนผมก็คงจะอยู่ไม่ได้งั้นนะ
อืม
เดี๋ยวว่าผมผ่านประสบการณ์นี้มาจากประเทศลาวก่อนแล้ว
อ๋อเป็นทหารมาก่อน
ผมไปรบลาวอยู่ตั้งสองปี
อ๋ออ๋อ
ปีแรกไปอยู่ที่ปากเซเซสมชื่อ
<laughs> นี่ทหารผ่านศึกนี่เนี่ยผ่านจริงๆอะ
เซ เซสมชื่อ
เออ
ไปงวดที่สองนี่ก็ไปอยู่ที่โรงแจ้ง
อ่า
นี่กองพันผม ปืนใหญ่กับกองพันผม ไปจากหนึ่งศูนย์หนึ่งไปอยู่ที่โรงแจ้ง
อ่าอ่า
สองหมู่ปืน
ครับ
อยู่บนยอดสกายเขาโรงแจ้ง
อืม
ก็ อยู่ได้ปีหนึ่ง พอดีก็จบภารกิจ
ถือว่ามีบุญนะครับหลวงตามีบุญมากๆเลยที่อยู่ในสนามรบลูกปืนตกใส่อะไรเนี่ยก็ยังไม่ไม่ถึงกับต้องเอ่อเสียชีวิตหรือว่าพิกลพิการผ่านมาได้อย่างสะดวกปลอดภัยเพราะ
โดนโดนสะเก็ดไอ้อาเจอาร์พีจีครับผมตรงเนี้ย
อ๋อโดนหน่อยนึง
มันมาหรือผมว่าโดนทางแบนนะ
โอ้ โอ้โดน
โอ้โหเปี้ยโอ้โหหน้าหงายเลยอาจารย์
เออเออเออ
น้ำตามันมาจากไหน
เออ
พอ พอคลำคลำแล้วมือก็สั่นคลำก็แต่อ๋อไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้าอ้าว ก็ลุกขึ้น
เออ
พอลุกขึ้นจะกลอดโอ้โหล่อไข่ดันเลยอาก้า
เออ อากาศ
ครับ
ยิงยิงใส่ถูกเลย
ครับถูกไข่ดันเลย หัวกระสุนนี่ปากกับเสื้อเวทอ่ะ
เออเออ
ขาเดเลยแหละอาจารย์
เออไม่เข้าอีก
ไม่ครับ
เออเดี๋ยว
หงาย
เอามีของดี
หงายท้องอาจารย์หงายท้องอ่ะ
เออเออ ไงท้องเลยอ๋อ
ครับ
มีของดีมีนี่นี่อะไรเรียกว่าอะไรพุทธคุณ
ก็ ก็ผมว่าบารมีของ แม่ด้วยครับ
ครับ
สั่งแม่ผมฉีกชายผ้าถุงให้ผมมา
ครับ
ผมก็เอามัดเอวไว้ตลอดผมจะนึกว่าบารมีของแม่นี่
อืม
โอ้ได้คุ้มครองชีวิตผม กับ แม่พระธรณี ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วครับ ฝากชีวิตกับแม่ธรณีปลอดภัยครับปลอดภัยที่สุด
สาธุสาธุ
<coughs> ปลอดภัยมาก
เป็นคาถาดีนะ
ก็อยาก ครับ
<laughs> หลวงตามันรู้จักหลวงพ่อฝ้ายตอนไหนอย่างไร
ก็ ผมมาที่นี่ โดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะพบหลวงพ่อ ที่ท่านเอาของมาแจก
อ๋อ
ในชาวบ้านก็เข้าแถวรับกัน นี่ผมว่าผมไม่เข้าหรอกผมถือว่าผมไม่ใช่ชาวบ้านที่นี่ผมยัง ผมก็สุดท้าย ผมก็บอก หลวงพ่อผม มาทีหลังครับบ้านผมไม่ได้อยู่นี่ ผมอยู่ห้วยคล้ายนั่นครับ ที่หลวงพ่อจำผมได้มาที่ผมเอากระ ผ้าป่าไปทอด เออจำได้ที่ขนถ่านขนอะไรไปพวกคนมากอเนี่ยเหมือนกัน
อ๋อ
ขนไม่ให้ นี่ท่านก็ ครั้งแรกท่านก็ยื่นในองค์เดียว ในท่านก็ชักมือกลับท่านกำแบบนี้เลย
เป็นเป็นอะไรเป็น
เป็นเหรียญ
เหรียญอะไร
เหรียญ แบบของใครแบบคล้ายๆของอาจารย์นี่แหละ
เหรียญบาทเหรียญพิทักษ์ชายแดนนี่นะ
หลังครับขับชายแดนเป็นเหรียญเสมาเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว เออเดเสมาได้อย่างหนึ่งมันเป็นเหรียญบาทที่เหรียญรอเก้ารุ่นแรกๆที่หลวงพ่อ
ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีรุ่นนั้นไม่ได้รับครับ
ไม่มีอ๋อนะไม่ได้นะ
รับได้รับแบบนี้
อ่า อันนี้แจกทหารจะแจกทหาร
ครับครับ
เหรียญรอเก้า
ครับ นั่น
จะเหรียญพิทักษ์ชายแดนที่เรียกหลวงพ่อเหรียญบาทเนี่ยแล้วท่านเนี่ยบอกว่าถ้าแจกได้เนี่ยท่านก็ท่านแน่นอนนะแน่นอนนะครับว่าเออปลอดภัย
ได้แต่แบบ
เพราะบารมีของเอ่อหลวงพ่ออะไรพ่อหลวงรอเก้าด้วยแล้วก็ พุทธคุณของหลวงพ่อฝ้ายที่ท่านพุทธาภิเษกโดยท่านมั่นใจของท่าน
ครับ
บอกว่ามีองค์นี้แล้วปลอดภัย
ครับ
แจก เอาเหรียญบาทไปแจก
แต่แต่ถึงจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันก็ผมก็ถือว่า ของท่านศักดิ์สิทธิ์
แต่
ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียว
เหรียญรุ่นแรกไอ้ที่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกในการสร้างโบสถ์ เหรียญ เสมานะ
ครับ
นั่นก็คือ อยู่ในเหตุการณ์ที่หลวงพ่อฝ้ายมาแจกของ เอาเอาเอาข้าวสารอาหารแห้งมาแจกด้วยหรือเอาอะไรมาแจกบ้างนะ
จำไม่ได้หรอกครับแต่มันหลายอย่างครับ
เออ หลายอย่าง
ครับ
อ๋อ แต่แต่เหรียญนี่แจกด้วย
หลานเรียนในแจก
เออ เหรียญนี่แจกเลย
ครับ
ครับแจกเหรียญให้ขวัญกำลังใจกับทหาร
ครับทั้งทหารทั้งชาวบ้านได้รับกันพวกที่มา
อืม
จะได้รับทั้งหมดนะครับท่านไม่ได้นั่นแหละใช่
เมตตาของพ่อเมตตาเป็นเป็นห่วง
ใช่
เป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงทหาร
ผมผมได้หวงผมว่าไง
รับใช้ของชาติ
ผมว่าใส่ตลับไว้อย่างดีเลยเก็บ
ครับ
แต่ไม่รู้ยังเหลือกี่เหรียญนะ
ครับ
ผมกล่าวว่า ได้รับจากท่านประมาณยี่สิบกว่าเหรียญ
นอ
ผมก็แจกชาวบ้านลงไปบ้างที่ไม่ได้มานี่
ครับ
ก็คงอยู่ประมาณสิบกว่าเหรียญที่เหลือเนี่ย
โยโสโยโส ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ก็เรียนเชิญนะครับ
ปาณา ติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจริญพรโยมก็ หลังจากการได้พาเณรเดินธุดงค์มาพักปรากฏแล้วก็ถือว่า มาแล้วได้ทำบุญใหญ่โยม มาทำบุญใหญ่เพราะว่าญาติโยมที่นี่วัดนี้ยังไม่มีอุโบสถ พอดีท่านเจ้าวาดก็มีการอยากสร้างอุโบสถ แล้วมีการประชุม ประชุมกัน ว่าจะสร้างอุโบสถแล้วก็ได้มอบหมายถวาย ให้อาตมานั้นเป็นประธาน เอาฝ่ายสงฆ์แล้วก็เจริญพรคุณโยม ผู้ใหญ่บุญเกิด แล้วก็ภรรยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้มา ทำการวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมานะ ก็ ญาติโยม ท่านใดจะร่วมบุญใหญ่ในการสร้างอุโบสถร่วมกันก็เจริญพรนะโยมนะ ดังที่มีเลขบัญชี นะปรากฏอยู่ข้างล่างนี้ร่วมบุญกันได้นะโยมนะ ก็ การสร้างอุโบสถนั้นสถานถือว่าเป็นที่สำคัญในการที่จะใช้ทำสังฆกรรมของสงฆ์ นะทำสังฆกรรมของสงฆ์ในการบวชพระลงอุโบสถ สวดปาฏิโมกข์หรือว่า สวดกฐิน เป็นสังฆกรรมสำคัญในทางพระพุทธศาสนา นั้นการสร้างอุโบสถก็เหมือนว่าเป็นสร้างที่ประทับของพระพุทธเจ้า เป็นที่เป็นหัวใจของวัดสำคัญเลยทีเดียวเป็นบุญใหญ่ นะการสร้างอุโบสถนี้ก็ อยากให้สำเร็จ โดยไวเพราะว่า ต้องใช้งบประมาณเยอะพอสมควรน่าจะประมาณสักสามปีสี่ปีจะเสร็จ ตอนนี้ก็มีโยมนะขจรโยมฟอร์ม ท่านได้มาเป็นประธานทอดกฐิน ในเบื้องต้นนั้นได้จตุปัจจัยอยู่สองล้านกว่าบาท แล้วจะมาวางศิลาฤกษ์อีกส่วนหนึ่งก็ได้ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาหลายคนในท่านจับจองเป็นเจ้าภาพมา ก็ได้ จตุปัจจัยมาอีกสองล้านกว่าบาทรวมแล้วตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณ สี่ล้านกว่าบาทแล้ว นะก็ยังขาดอีกประมาณสักสี่ล้านกว่าบาทนะเพราะบทหลังนี้จะสร้างประมาณสักแปดล้านกว่าบาท ก็คงจะเสร็จนั่นก็ขอเชิญชวนนะญาติโยมร่วมบุญใหญ่กัน นะอาตมาภาพถือว่าได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ดีใจนะเดินตามรอยครูบาอาจารย์เพราะว่า ครูบาอาจารย์ของอาตมาเองคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประสาทพัฒนกิจหลวงพ่อฝ้าย ท่านมาที่นี่ นะท่านมาสงเคราะห์ญาติโยมมาแจกเหรียญพิทักษ์ชายแดนให้กับทหารเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ได้มา ร่วมสร้างวัดทับพริก ในตอนที่วัดทับพริกเมื่อคราวที่ถูกสงครามถูกไฟไหม้วัด และเหลือพระหนึ่งองค์ก็ได้มาสร้างนะ มาสร้างวัดขึ้นใหม่ตรงนี้ นะนั่นก็อาตมาก็ถือว่าตามรอยครูบาอาจารย์มานะ ก็มาแล้วมาพบโยมก็เลย เเคยไปวัดมาทายคุ้นเคยกันก็เลยว่าถวายให้เป็นประธานสงฆ์ในการนำศรัทธาญาติโยมสร้างอุโบสถ นะก็เจริญพรญาติโยมมาร่วมบุญใหญ่ด้วยกันขอเจริญพร
ครับช่วงของการแสวงธรรมวันนี้นะครับ ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะได้กราบนมัสการถามท่านพระอธิการพรชัยปสันโนนะครับได้ให้ฝากหลักพุทธธรรม ซึ่งจะสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับขอนิมนต์ครับ
สำหรับวันนี้อาตมาภาพก็มีคติธรรม มาฝากกับญาติโยมนั่นก็คือ อภัยทานัง อามิสทานังชีนติ การให้อภัยย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถือว่าทุกวันนี้ คนเรา เนาะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลง มี ความคิดที่ อาจจะไม่ตรงกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปเนาะจะหนักนิดเบาหน่อยหรือว่าการที่เราอยู่ร่วมกันในหลายคน เราทำผิดอะไรลงไปเราให้อภัยซึ่งกันและกัน การที่เราจะมีความรุนแรงหรือจะทำรุนแรงกับใครก็ช่างหรือว่าใช้รถใช้ถนน เราขอให้เรามีสติแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเนาะในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ก็ขอ ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะได้มีแต่ความสุขเนาะได้มีแต่ความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดแล้วถ้าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองถ้าไม่ผิดศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้เจริญเนาะด้วยธรรมะสี่ประการนั่นก็คืออายุวนะสุขภระ ปฏิภาณสนฐานสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระอธิการนะครับพรชัยประสันโนนะฮะท่านก็ได้ให้หลัก พุทธวจนะนะครับซึ่งสอนให้เรามีสตินะครับสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวในการทำงานนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับจำเป็นต้องอาศัยของหลักการมีสติสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายนะครับฉะนั้นถ้าเรามีสติเราก็จะทำการงานโดยไม่ผิดพลาดนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำหลักสติไปใช้ในการทำงานนะใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะตามหลักพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริงนะครับอันนี้ทางรายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรมต้องการนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่มาที่ตำบลทับพริกนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาที่วัดทับพริกแห่งนี้ซึ่งท่านกำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถซึ่งจะเป็นพุทธสถานนะครับเป็นสีมาที่จะอุปสมบทภายในอุโบสถลงภิกขุปฏิโมกข์นะครับหรือ ออกอภัณฑกรรมของพระสงฆ์นะครับที่วัดทับพริกนี้ร่วม ปัจจัยร่วมบุญในการก่อสร้างอุโบสถฝากเอาไว้เป็นบุญนิธิสมบัติในพุทธศาสนาได้หรือจะมากราบพระมหากัจจนะเถระนะครับซึ่งมีผิวพรรณ ประดุจเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้ชมเสนาสนะต่างๆนะครับพุทธสถานต่างๆรวมทั้งคติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้านั้นรายการธรรมสัญจรเราจะไปยังวัดต่างๆนำสิ่งดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ